แล้วผมก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับเพื่อนผมนะวันนี้นี่เรา ไม่มีมิกนะวันนี้เรามีฟิล์มแทนนะเพื่อนผมวันนี้นะฟิล์มหัวแดงๆใส่ชุดสูทนะครับผม นี่นะวันนี้นี่พี่ก็
สูตร
ไม่รู้จะทำอะไรกันก็เลยพาเพื่อนมาปีนเขานะ ดูไปเดี๋ยวไอ้เกมเนี้ยคือแบบว่ากูไปดู o v z TV เล่นเลยเว้ยคือแบบว่ามันค่อนข้างที่จะหล่อยแรงอ่ะกูเลยแบบว่าชวนมึงมาเล่นเว้ยส่วนวันนี้ไอ้มิกไปไหนไม่รู้นะมันน่าจะเล่น
อ่า
Blox Fruits อยู่อ่ะมันอัปเดตผลใหม่
โอเคโอเค
<laughs> ไปเริ่มแรกก็เดี๋ยวเราขึ้นมาเลยดีกว่านะเกมนี้ง่ายๆเหมือน
ได้
obby ทั่วไปนะครับแค่แบบว่าผูกเชือกติดกับเพื่อนไว้ นะ
มันจะไม่ค่อยแค่นะสิ
มันแค่นี้จริงๆคือแบบเกมมันง่ายมากเลยเว้ย เดี๋ยวมันก็แค่กระโดดอะ
ง่ายจริงป่ะ
ง่ายจริงเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยใจเย็นไอ้น้อง
<laughs> มาเพื่อนมามามา
ไปเลยไปเลย เนี่ยมันก็แค่แบบไต่เขาอะ
อุ้ย
ไปครับไปครับ
เอ้ยโดดขึ้นไม่ได้เอ้ย
ได้ได้ได้ ค่อยๆค่อยๆ ได้ปะได้ปะได้ปะอ๋อโอ้ชิวชิว
อุ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย
บอกเลยไหวชิว
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเดี๋ยวก็สักพักจะไม่เหลือ
ไม่ค่อยสักเท่าไหร่
เฮ้ยจริงเปล่าวะเอ้ยเอา
อุ้ย
<laughs> ตัวกูจมดินไปเลย
อะไรไปแล้วเอ้ยขึ้นไม่ได้
เอาเอาเอ้ย ขึ้นดิขึ้นดิกระโดดเอ้ยเฮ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 ้ย
ว่าอะไรพี่สวยลาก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 
เฮ้ย เออ
เอ้ยมันขึ้นทางไหนต่ออ่ะ
นี่เนี่ยกระโดดปึ๊บปึ๊บ
โอเค
อ่า
อันนี้คือตั้งกระโดดไปใช่ไหม
อันนี้ใช่ใช่มึงต้องกระโดดมาหากูเว้ยมึงต้องผ่านกูไปแล้วก็ไปฝั่งนู้นเว้ย
มันติดอ่ะ
ใช่มาติดกูเองมึงแบบมึงต้องกดกระโดดค้างเว้ย นั่นแหละถ้างั้นเดี๋ยวมึงอยู่ตรงนี้ดีกว่า
กระโดดค้างแล้วเอามึงลองไปลองไปอ่ะลองไปมึงลองไป
เอ้ยเอ้ยหรือว่ากูต้องกระโดดพร้อมมึงวะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาใหม่นะ3 2 1
อ่ะลองโดดลองมึงลองโดดคนเดียว
โอ้ยไม่ได้ว่ะว้าเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเพื่อนดูลากขึ้นไปกระโดดขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
โดน เฮ้ย เฮ้ยกันหนึ่ง
ขึ้นมาเพื่อน
กันหนึ่งกันหนึ่งปึ๊บเฮ้ยกันละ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 
ลากลากลาก
ปื๊ด
ลากขึ้นมา
กันละกันละกันละรอแป๊บปื๊ดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อือโอ้ยกูจะหล่นลงไปเองนะเพื่อน
เอ้ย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 
เอ้ย โอเคเดินเราเดินขึ้นมาปกติไหม
กันหนึ่งกันหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเออปกติก็ได้นะ ไปอ๋อ
อ่ะลองคืออันนี้คือเราต้องกระโดดพร้อมกันนะต้องกระโดดพร้อมกันเหรอ
ถ้ากระโดดพร้อมกันมันก็ต้องหักล้างกันดิมึงหากูกูหามึงอ่ะ
ถ้ากระโดดพร้อมกันมันจะมาตรงระหว่างกลางเปล่าวะ เออ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ลองดูลองดู
ปื๊ดนี่นี่อย่างนี้นะอย่างนี้
นี่ไง โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ทำได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เหี้ยให้ทำอีกครั้งนึงกูไม่ผ่านนะเนี่ย
อุ้ย เกือบหล่น
ไปเลย
ไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว
ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยแล้วนี่ใครตามกูมาวะ
อุ้ยไกลจัด อืม
ปึ๊บ อุ้ยเชี่ยเกือบไม่ถึง ไปครับ
อืมอืมไม่เป็นไรคือถ้าไม่ถึงอะไรมีเพื่อนไป
ปึ๊บ ปึ๊บ
safe zone
อ๋อเหรอจะขนาดไหนกันเชียวว่าตรงเนี้ย safe zone เป็นไง
เจ๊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 
อ๋อเช่าหนีมา
เอาเฮ้ยมันติดตรงไหนวะ
เฮ้ยกูว่าทางนี้มันง่ายกว่าเดิมเลยเออเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยขึ้นมาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป
เดี๋ยวตายนะ
ค่อยๆนะมึง
อือ
ตายห่าไม่รู้ตัว
กระโดด
ไปเลย
โอลิ โอลิโอ้
อุ้ยตัวนี้มันง่ายจังเลยอ่ะ
โหง่ายอ่ะ
เออโห easy ว่ะ
ง่ายจริง
easy จัดอ่ะ
จิงกาเบล
โอ้โตเอ้
อันนี้ต้องเดินต่อไป
ยแล้วตรงนี้คือเราต้องไปทางไหนวะเราต้องไปตามไฟเนี่ยอุ้ย
ตรงนี้
ซิกแซกซิกแซก ปึ๊บ ปึ๊บเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระโดด ดึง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 
เออ นี่นี่ไปครับ
อ่ะไปยังไงทางนี้
ก็ใช่เดินไปทางนู้น ปึ๊บ
อึ๊บ
อุ้ยชิคกูเกือบไปถึงเมื่อกี้
อุ้ย
นี่เลย
เกือบตาย
เออ
ลงเลยเดินเดินต่อแบบไม่รอใครอ้าวจะเดินชนโอเครอก็ได้
เออ จัดไป ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยนี่มันง่ายนะเนี่ยทำไมมันง่ายจังเลย ปึ๊บนี่จะเป็นไงโหปลากลัวว่ะ
ง่ายง่าย เพราะว่าเรายังอยู่ตรงที่มันง่าย
นี่ระดับหุ้ยเกือบจะ 100 เมตรแล้วนะ
กระโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
เฮ้ย
ทางมันเริ่มแปลก
เฮ้ยใครเข้ามาแล้ว
ทำแล้วะเพื่อน
เฮ้ย กูเล่นบอก Roblox อยู่ อันนี้ถึงแล้ว101อ๋อ
ตอนนี้
100แล้ว
เหมือนเราจะต้องลงข้างล่าง
ไม่ไหวแล้ว
ทางนี้ถ้าทางนี้ว่าต้องลงตรงนี้
แล้วก็ปีนขึ้นไปอ่ะ เออ
อุ้ยไอ้เบกไอ้เบกมันขาหักเบก
เพื่อนเอง ไม่ไหว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชิบหาย
เกมเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่
เอาดิโทเชอร์
กูขาหักเออมึงต้องเดินต้องลากกูไปเพื่อน
อ๋อ
เฮ้ยถ้า
เอาพี่สองคนอะนะ
เออเฮ้ย
ลองกระโดดดิเมฆลองกระโดด
เฮีย
กระโดดพ่อมึงอะกระโดดกูก็ลอยไปกับมึงดิ
กระโดด ไม่ไม่ ไม่คือกูติดตรงนี้ชิบหายแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออหย่อนกูไว้หย่อนกูไว้เออลงมาเอ้าชิบหาย
เออเออเออนี่นี่นี่เทคนิคเทคนิค เออเอา เอ้ย ว้าเอาไอ้เหี้ยไม่มาจุดเริ่มต้นเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
พอยเลยวะ มันกลับไปที่เดิมได้ไหมวะเมื่อกี้มันมี checkpoint อยู่เนี่ยเอ้าเราถือออกลิงก์
ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะเราเอ้ยมี เอาเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่เออ
ใหม่ลิงก์ใหม่ก่อน โอ้
เอาชิบหายละ
ยากอ่ะ
เดี๋ยวนะ เรา ถ้าเราเชื่อมลิงก์ใหม่คือเราต้องขึ้นใหม่เลยโอ้ยเชี่ยใครแม่งหล่นหนังปู่เลยวะ <laughs> เพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเฮ้ยอ้า
ไม่ เดี๋ยวกูเอามันขึ้นมาเองเพื่อน
อืด ว้า
เฮ้ยกูเอามันขึ้นมาเอง
เฮ้ย เฮ้ยแรงเฉื่อย
กูเอามันขึ้นมาเองเพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเร็วขึ้นมาเอง
อย่าเพิ่งกระโดด
โอ้ยโอ้
โอ้ยไอ้ยังกู ฟิวทั่วแบบเลยอ่ะอ๋อ เชี่ยอะไรอ่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปึ๊บ
เอาขึ้นไปเพื่อน
ปึ๊บ
แล้วก็โดด
ปึ๊บ
ขึ้นไปแล้วเราจะไปสู่
ได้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 เพื่อนกูได้กูได้
กูติดอ่ะกูติด กูติดกูติดกูติดโอเคกูขึ้นมาแล้ว กูขึ้นมาแค่นี้อ่ะเฮ้ยเทคนิค
เออนี่นี่นี่
กูโดดขึ้นมาแล้ว
โตเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหัวมันก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย
เทคนิคการแก้สถานการณ์ขั้นสูง
โอเคขั้นสูงจริงเพื่อน ขั้นสูงมากแล้วเนี่ยโอ้ยตกอีกแล้วโดนเวียงโดนเวียงมาอีกแล้ว
เอามาตะกะ ว้า โอ้ย360 องศาเลยกู
มันง่ายมันง่ายมากเลย
เหรอวะ ไม่เชื่อ
ใช่มันเป็นเทคนิค
โอ้โหเทคนิค เว้ย
อ้าว
เออเรียบร้อย
อะไรวะแค่ตอนนี้ผ่านไม่ได้เลย
มันใช่ว่ามันไม่ผ่านด้วยคือแบบว่า มันเล่นไงคือแบบซ้อมอ่ะซ้อมฟิสิกส์ เออใครแม่งพูดอะไรวะ ดัมเหรอ sorry อะไรอ่ะ เอ้า
ฮะ อ่า
เพื่อน
เจอก็มาเพื่อน
เพื่อน <laughs> กูค้าง <laughs> เออ
โอเค
เฮ้ยกูติดเพื่อน
ไปละ ลาก่อน
กูติด candy เพื่อนมึงช่วยกูก่อนเพื่อน
กูลงมาช่วยแล้วเพื่อนลงมาช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยกูติดอย่างเงี้ยเฮ้ยได้ได้แล้วเฮ้ยเอา
โอ้
<laughs> แล้วผู้หญิงเนี่ยคนนั้นคืออะไรวะกูเห็นแบบอยู่สักพักละ
ไป
ไปเลย
เราถึงไม่ได้ checkpoint อ่ะ
กูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันมันจะบั๊กมั้ง
หรือว่าเราต้องเติม
อาจจะไม่ต้องเติมนะ หรือว่าบั๊กอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่า can teleport when อะไรสักอย่าง
ไม่มันบอกว่า คาน teleport ขณะที่กำลังอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกไออันสุดท้ายไม่รู้อะ
อืม ก็ไม่รู้จัก หรือว่าเราต้อง เอ้ย
ต้อง search
อืมอาจจะต้องแปล Google อะ
ต้อง search
ใช้ Google แปล
ใช่ กระโดดโอ้โหกระโดดสูงเทคนิค
เฮ้ย อาบัตตะกอม
มาแล้วเพื่อน
เอ้า <laughs> นี่เลย
มาหนึ
ส่องสาม
งสองสาม
ปึ๊บ
อุ้ย
อืม
โคตรไว
เชฟ
แบบอัจฉริยะมาก
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้อะ
เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
โคตรไว
เฮ้ย
ดึง
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไปเลย ปึ๊บ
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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ปึ๊บ
บะ
ปึ๊บ นี่อ่ะ
<laughs>
เป็นเทคนิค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 
เทคนิคอะไรกัน
ยังไงกระโดดขึ้นมาเพื่อนกระโดดขึ้นมากระโดดเลยกระโดดเลย
ไม่ถึงไม่ถึงอ่ะ <laughs> เหี้ยขาหัก
มาถึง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 
เออ เอา <laughs> เชี่ยขาหัก
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดดปึ๊บเออแล้วก็ปึ๊บเออ
นี่ไง
แค่นี้ก็ได้ละ
เออ
ไม่เห็นยากเลยใช่ไหมเพื่อน
เออเออ
ปึ๊บ
เออเออใช่
ปึ๊บนี่อะโถ ลงไปเลย
โอ้อัน
โหนี่ชิวๆอะโถ
นี้ก็ชิวแล้วอันนี้ ชิวหล่นๆเลย
เออแล้วก็ในขณะนั้นเองอ่ะ
ในขณะนั้นเอง
เออ
ผมลงไปแล้ว
เออแล้วแบบมีคนแบบตกคอหักอย่างเงี้ย
เมื่อตอนนี้ซิกแซกซิกแซกเพื่อนซิกแซกซิกแซกซิกแซก
เออซิกแซกเป็นมา อืม
ไกลลายไปแล้ว อึ๊บ
ประมาณนั้นแหละเออ
อึ๊บไปไหนอะเอาทางนี้
เออ เนี่ยตามทางไปเรื่อย
ไปไป
ๆวะ
อ้าว
เพื่อนเพื่อนแป๊บนึงมึงอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูข้นไปหา
เอาละ จิ๊บ กูอึยู่แล้วเพื่อน
<laughs> โอ้ยเชี่ยแรงดึงอะไรกันเฮ้ย
กูอยู่นิ่งๆไง เออมันเหวี่ยงกูไปด้วย
เออ เออ เออ
เว้
โอ้ยมันไม่อยู่อ่ะ
ย กูเตะ
เหี้ยเกือบแล้วมึงเกือบได้ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว
เออมันกลับเฮ้ยมันกลับมาเตะเรามันกลับมาเตะเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไอ้น้อง คุยกันได้นะเว้ย
เออ ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย มันติดหัว
ติดหัวใคร ว้า
มันติดหัวนั่นนะผมเอง
เฮ้ย
มันมาบล็อกมันบล็อกมันไปไม่ได้มันบล็อก
ไม่จริง เออ โอ้เรียบร้อย
ตัดความสัมพันธ์แล้ว
เอาใหม่ดี ไป
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งไม่ผ่านอะไรดี
แล้วใครแม่ง ไม่ <laughs> ใช่แม่งไปนู่นแหละเพื่อน Let's go
ไปเลยแล้วกัน
เนี่ย
แผนจัด
ไป
โอ้ย
เอาบัตเตอร์ก เฮ้ยเฮ้ย กระโดดเลยเพื่อนกระโดดเลย
เว้ย ไม่ได้เพื่อนมึงจะเหวี่ยงกูลงไป
กระโดดเลยเพื่อนจังหวะนี้แหละ
กระโดดแล้วกัน นี่
เฮ้ย
สวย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 แม่สวย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งแผน
เฮ้ยมึงมาทางขวาหน่อยดิ
We have plan ว่ะ
เออเออ เออ เออ ไอ้เหี้ยเออเออเออเฮ้ยเพื่อนมึงจะเหวี่ยงกูมึงจะเหวี่ยงกูให้ไกลกว่าเดิมนะเพื่อน
ไม่สนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนหัวกูกระแทกอยู่
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงรออยู่ตรงนั้นก่อนเพื่อนมึงรออยู่ตรงนั้นก่อน
ไม่มาได้ปะ
มึงเดินมาทางขวานิดนึงเออพอพอพอเฮ้ยเฮ้ยไกลไปไกลไป
เอาเฮ้ยเลย
เออ
แค่นิดเดียวเองนะเว้ย
เออเออเออนี่แหละเออ
เอ้ยเอ้ยมาแล้ว
เออ
เออ
อันโถ
เอาเป็นแผนใช่ปะ
ใช่ใช่ ไปไป
ไปจุ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เป็นไงรวดเร็วทันใจ
เออตอนนี้เรานี้ไม่มีคนบอกกันแล้วเลย
เออทีนี้แล้วก็ง่ายละ
อึ๊บ
ปึ๊บ
โดดนะเพื่อน ตึ๊บโอ้ตรงนี้เอาต้องบล็อกขึ้นหน่อยเพื่อน
ปึ๊บปึ๊บ
อ้าว
เฮ้ย
เม
<laughs> กูก็โดนสองครั้ง ไม่เป็นไรเพื่อน
โอ้ no
เดี๋ยวมึงกระโดดเลยนะมันจะมีแรงเหวี่ยงอยู่
แรงเวียง แรงเวียง
นี่
เว้ย
เอา3 2 1ได้ปะ
มึงขึ้นไปเลยเว้ยไม่จงขึ้นไปข้างบนจงขึ้นไปข้างบนเพื่อนจงขึ้นไปข้างบน
เออ
เว้ยกูโดดมาแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยคืนมาถึงเวล100เลยอะ ว้า โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ไอ้เหี้ยจะไม่จบตรงนี้ตลอดเลยเว้ย
ทำไม วะ หนึ่ง
เฮ้ยได้
หนึ่ง
เพื่อนเออ
พอแล้วพอแล้วไอ้ป้า
รถมันเป็นบล็อกเดียวอ่ะระวังนะ
โอ้โหยากโตยากนะ เจ้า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 
เคยเล่นไหมฟิล์ม
เป็นแผนเป็นแผนโอ้ยขึ้นเลย กูเดี๋ยวต้องเดินไปทางนู้นปะโดดได้ปะ
ได้
โอ้มันไกลยังอะ โอ้ยังจะถึง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เราขึ้นมาถึง
อาบัตกา เนี่ยเดี๋ยวนั้นเราขึ้นมา 28 เมตร
รู้สึกปลอดภัยว่ะตรงนี้
<coughs> เราขึ้นมา28 เมตรเชี่ยอะไรอ่ะ
รู้สึกเฮ้ยตรงนี้โหเดี๋ยวนะมันใช่เหรอวะ
พลาดกันไปหลายรอบแต่ขึ้นมา 20 เออเนี่ยตอนนี้30 เมตรแล้วเนี่ย
อ่ะกูหยิบให้ขึ้นหัวไว้เพื่อน เออ เจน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 เย็นเจนเย็น โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยว้า
มาตรงนี้มันปลอดภัยเพื่อน
แต่กู
เนี่ยขึ้นมาไม่กระโดดเลย
วะ หัวฟาดพื้นนี่
กระโดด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 ขึ้นมากระโดดได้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 
เอ้าเดี๋ยวนะ
งั้นมึงกระโดดขึ้นมาบล็อกเดียวกูเลยไม่ได้วะ
ไม่ได้มันไม่ถึง
ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวนะ
งั้นกูงั้นมึงลองยืนนิ่งดิลองมึงลองยืนนิ่งก่อนได้ปะแล้วก็ถึงนี่
ได้แล้ว เมื่อกี
เอ้า
<laughs> ้กูกระโดดหย่อนลงไปสักนิดนึง ทำแบบเหมือนแรงยืดอะ
ไม่เห็นได้เลยวะ
เออนี่ต้องแรงยืดแป๊บนึงเพื่อน
นี่ อ้าว
<laughs>
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรอก่อนรอก่อนเออ เออ
เออโอ้โหก็จะได้
ขึ้นหัวแล้วขึ้นหัว
ปึ๊บ
ปึ๊บ
เออโอ้โหเฮียตรงนี้ทำไงดีวะ ไอสัตว์โอ้โหเฮียยังสูง
กระโดดไงเพื่อน ยังโหดตรงนี้ยังโหด
เออ มันหนึ่งอันหนึ่ง
กูต้องโดดไปเหรอ
เออ
เราด้วย
เออเพื่อนตรงนี้มันติดบล็อกกันนะเออระวังนะมึง
อ่า แบบนึง รอก่อนเมฆเมฆใจเย็นเมฆเมฆเมฆ
โอ้ยได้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 
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้า
ว้า เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัย
หนึ่งดีตรงนี้มี checkpoint อ้าวไปไหนวะ
เดี๋ยวต้อง เมื่อกี้ตอนนั้นเรามาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็
เอ้าโอ้
เฮ้ย เกือบ
ขึ้นมาเพื่อน
แล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นอ๋อต้องบูทขึ้นหัว ขึ้นนะเพื่อน
อ่ะ
เอ้า
ไอสัตว์ทีนี้เลย
เดินเลย
<laughs> ไม่กระตุกกระติกเลยอ่ะ
ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
กระโดดกระโดดกูเดินเดินไปทั่วเลยตอนนี้เอา
เออเพื่อน
มันไม่ขยับเลยอ่ะ
มึงต้องนำมาเชือกแบบว่าเอ้ยนี่ไงขยับแล้ว <laughs> เฮ้ยเพื่อน
กระโดดไปเองเลยอย่างนี้กระโดดไปเองแล้ว
เออมึง เฮ้ยได้แป๊บนึงนี่ก่อน
นี่ไง
เออ นี่แหละ
นี่ไงแล้วก็โดดขึ้นมาเพื่อนกระโดด
ปึ๊บ
เออ
เออโหเหี้ยกว่าจะฉลาดไอ้สัตว์
นี่กูฉลาดวะเมื่อกี้โง่ ใจเย็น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 
เออเออ ไอ้เหี้ย ไปไป
ไป กระโดด
ไปกันไป ปึ๊บเออต้องอย่างนี้ นี่เลยเดี๋ยวก็เล่น first person เลย
เออจึ๊บ
ปึ๊บ
เออจึ๊บ
จึ๊บว้า อมตะกะ
เปิด person เปิด person
เอ
เปิด person
อ ไม่จริง
Holy shit first person เวลา
หนึ่งนะเว้ยเพื่อนเหมือน มึงกระโดดดิมึงกระโดดดิกระโดดธรรมดา
โอเค นั่นแหละ กูโดดไปแล้วเพื่อนกูโดดลงมาแล้ว
ได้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  เออเฮ้ย
ยังได้อยู่เพื่อน
เฮ้ยได้ได้ได้ยังประเด็นนะ
นี่
ได้เฉย เอ
first person ของจริง
อ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันกูอย่าดันกู เฮ้ยได้ได้
อึ๊บ
เออต้องแบบสามัคคีคือพลัง เออ
อึ๊บ
ต่อไปต่อไป
อึ๊บ
นั่นแหละแล้วก็แบบปึ๊บ ปึ๊บเออไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะไม่ถึงแล้ว
อ้าว ปึ๊บ ป๊าบ
แล้วก็ป๊าบอุ้ยได้ไหม
ปี๊บโอ้ตัวนี้โคตรเสียว
ปี๊บ
<laughs> ปึ๊บป๊าบปี๊บ
ปึ๊บป๊าบปี๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะพูดตามมันทำไม
โอ้ยระวัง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  พระเจ้าพระเจ้าละไอ้ตรงตกระวังตรงนี้ระวังตก
เอาไปจะอะไรอะไรนะ
ตรงนี้ระวังตกระวังตกโอเคมาเอา
เออระวังตกระวังตกเอ้ยยัง เฮ้ยแล้วปีนมามั่ววะไม่มั่วนี่หว่ามีไฟนำทางตลอด แบบไอ้เหี้ยแสงสุดท้ายอ่ะเอ้ยเฮ้ย
ขึ้นหัวปะ
เพื่อนมึงต้องขึ้นหัวกูเพื่อน
ขึ้นเองแล้วกัน
แบบแสงสุดท้าย
โอ้ย
เอ้ย
อ่ะโอเคแสงสุดท้าย
อามาตุโก
กระโดดได้ตรงนี้กระโดดได้
ได้
อ่ะติดหูติดตีนอ้าวไม่เกี่ยวกระโดดโอเค
เออมันต้องกระโดดนิดนึง อ่ะเพื่อนมึงเริ่มยับ
ให้กูขึ้นไปเหรอ
ใช่ เออ
เดินมาได้ปะ
ได้
โอเค เฮ้ยนี่ไง โคตรแผน
แบบโคตรฉลาดอะตอนนี้ก็ขึ้นมาอีก50 เมตรเป็นที่เรียบร้อย
ของจริงของจริงยิ่งกว่ากิ่งจอง
โอ้ขิงจองเป็นของจริง
กิ่งจอง กิ่งจองกิ่งจอง
แล้วก็ขิงมาใส่ขา
กิ่งจอง เพราะขาไปใส่กิ่งไงแล้วตรงนี้ไปไงเนี่ย
เพื่อนอย่าเรียกมันก็ปีนขึ้นไปอ่ะกระโดดกระโดดกลับไปเอ
ตรงนี้ไปไงวะ ขึ้นหัว
อ ใช่ไหม
ถึงแล้ว อุ้ยถึงซะด้วย อุ้ยเมฆชิปหาย
ยังยัง
เอ้ยกูขึ้นไปแล้วเม
ยังยัง
ฆเอ้ยไม่เรากูขึ้นไปสูงๆได้
เออ เออ
โอ้ชิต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 
ดีนะที่กูกระโดดอะไม่งั้นไม่ถึงแน่นอน
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เหลือเพื่อนไอ้หัวแดง
อ้าว
กูเชื่อว่านายทำได้
หัวแดง เฮ้ยเจ้า
อาบัตตะโก โอ้ยได้อยู่เว้ย นี่เลย นี่เลย
โอ้มันยากนะเว้ยด่านเนี่ย
มันไม่ยากหรอกเพื่อน
อึ๊บ อึ๊บโอเค
เว้ย
ขึ้นบูทหัวลงไปเพื่อนขึ้นไป เมฆ ถ้าตกวันนี้ก็จบแล้วนะเว้ย
<laughs> อย่าเรียกไอ้สัส อย่าเรียกไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถ้าตกวันนี้จบเลยนะเว้ย เรียบร้อย
มันเป็นเทคนิค
โอ้ย
มันเป็นเทคนิค
โอ้ย ขึ้นไปโคตรสูง
มึงกระโดดขึ้นมาเลย
โคตรโหด
มันเป็นเทคนิคกูบอกแล้ว
โคตรโหดโคตรโหด
มันเป็นเทคนิค
โคตรโหดอ้าวขึ้นไปไงวะเนี่ย
เฮ้ยมึงกระโดดไปทางซ้ายดิแล้วมึงก็ไปต่อทางนั้นเลย เออ
มันไกลไปเปล่า
ไปไกลล็อก
ไม่อันนั้นมันคือ โอเค
แป๊บนึงมึงรอกูแป๊บ
กูโดนเวียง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 
เดินเวียงจากฟิสิกส์
กูโดนเวียงกูโดนเวียง กูโดนเวียง โอ้ยเช็ด
อวตารว้าว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
เฮ้ย
รอมันนิ่งๆรอมันนิ่งๆอ่ะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไมโครนิ่งให้มึงอะจังหวะเนี้ย
เออหนึ่งก็นิ่ง
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย
เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันไม่อยู่ที่กูเหี้ยมันไม่นิ่งแล้วมันไม่นิ่งแล้ว
ขึ้น มา
เออ ไอ้เหี้ย
นี่การจบกันเราจบกันแล้วใกล้ checkpoint นะเว้ย
เฮ้ยเชี่ยคือมันเฮ้ยเกือบแล้วเว้ย checkpoint มันอยู่ข้างหน้ากูเห็น เฮ้ยมันดึงมึงแบบรวดแรงมึงดึงมา
เห็น checkpoint เลยเหรอวะ คือมึงก็คืออันนี้คือถ้ากูปล่อยอนาล็อกตอนนี้คือกูมันหล่นเลยนะเว้ยหล่นกันหมดเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยตัวกูแม่งหมุนอะ
กูต้องควบคุมตลอดอนาล็อกตลอดเวลาเลยตอนนี้
เออ มึงแบบมึงได้แบบเดินหน้าติดดินตลอดอะไอ้เหี้ย เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยหนึ่งกันหนึ่ง หนึ่งกันหนึ่ง
โอ้ยากจังวะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยแรงเหวี่ยงอะไรกัน
โอ้ชิต
เฮ้ยถ้ามันเหวี่ยงไปทางบันไดมึงกระโดดไปทางบันไดได้ปะล่ะ
ใจเย็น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 
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโดดเลยโดดเลยไม่ทันละ
โอ้โหใจเย็นใจเย็น <laughs> ไวมากเลยเว้ย
เฮ้ยยัง ไก่แล้วเว้ย ใครแม่งพิมพ์เฮียอะไรมาวะ เฮ้ยมันพิมพ์เยอะๆพวกมึงอ่ะเฮ้ยกูเองนี่ว่ะไอ้เฮียไม่ใช่พวกมึงที่มันว่าเอ้ยมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
โดดเลย
บอกแล้วเทคนิค ลงอ้อเมฆ
เออ เอา
อ้อเมฆ
เอาเดี๋ยวขึ้นกันเดี๋ยวขึ้น
ใกล้แล้วใกล้200แล้ว โอ้
แล้วนี่มันนี่อะไรอ่ะ
อยู่ไม่ไกลแล้ววะ200
มันบอกว่า
มันบอกว่า disorder slingshot jump the โอเคก็คือ
ก็คือมึงต้องลงไปข้างล่างส่วนกูอยู่ตรงนี้
ต้องกระโดดขึ้นไปอ่ะ ใช่ โอเค เมฆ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 ระวังนะ
ยั ง <laughs> ชิบหายแล้วเอ้ย
เมฆเอาอีกแล้วมาเอาแล้วเมฆเอ้ย
เฮ้ยมึงกระโดดไป
ขึ้นมายังไงอะ
กระโดดไปกระโดด
กระโดดอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละ
นี่
ไปครับไปเฮียถึงสองถึงเส้นชัยแล้วเว้ย
ไม่โหดว่ะ checkpoint
เออโหเฮียกว่าจะถึง เย็ด
checkpoint แล้ว
โอ้โห
like that
ไอ้เหี้ย200กูฮากูขำขนาดนี้หุ้ย ด่านมันเปลี่ยนไปเลยอะ ดูดิ บรรยากาศคือแบบมืดตึ๊บเลยเว้ยเพื่อน ทำยังไงดีวะ
Stay close to มันบอกว่าให้มันคำเตือนด้วยนะบอกว่าให้อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ
ก็จบกันมาแล้วนะครับก็สำหรับ จะเรียกว่ายังไงดีอะเชียปีนเขาหันษาแล้วกันนะ ก็กว่าจะถึง200เมตรนี่แม่ง
อาสา
ยากเกิน ยากกูแบบกูเหนื่อยเลยอะขำเหนื่อยอะ <laughs> นะครับก็
เหนื่อย
<laughs> สำหรับคลิปนี้นี่ใครชอบก็ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พี่ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว